ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ คลิปนี้ผู้ใหญ่มาทางนี้ก่อน
ครับผม
<laughs> คลิปนี้มากับผู้ใหญ่รม <laughs> ตามครับตอนนี้เป็น FC ผู้ใหญ่รมครับเลยต้องตามแกหน่อย ชวนผมมาที่บ้านชาติ เนาะ
สารคาม บ้านสร้าง
ตำบลหัวเรือนะครับอำเภอวาปีปทุมนะมหาสารคามโอ้
ครับ
นานๆได้ออกต่างจังหวัดท่องไม่ค่อยจะถูก <laughs> วันนี้จะมาลากปลาใหญ่
<laughs> ครับ
เนาะเห็นเขาเทศแล้ว
ครับโอ้ยสุดยอด
โอ้มันมากอยู่ไม่ได้นะครับ มันร้อนเลยต้องมา
ร้อนร้อนมาเล่นมาเล่น <laughs> รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นพี่น้องเดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็รอลุ้น
รอลุ้น ครับ
มีปลายงปลาใหญ่ให้ได้สนุกกันแน่นอนครับผม
แฟนจำได้ไหมเก่งคู่นี้นี่
เอา มาถึงก็จะพามาดูคู่หูดูโอครับคู่แฝดครับผม กางเกงดีขายดีแน่นอนครับผม
แพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่โรบินสันของห้างของห้าง
เป็นคู่ครับ ดิ ของห้างไงโอ้ย
ของห้าง ไม่แพงครับ
ซื้อของแบรนด์เนมมาลงปลาอีกว้า
895 บาทอะไรเฮียอะไร
เอาเราจับตาดูครับไปไหนไปแพ็คคู่พี่น้อง กางเกงเป็นเหตุครับงานนี้
พรุ่งนี้ก็อาจจะเจอกันอีกครับเก่งแพ็คคู่
แล้วไปซักบ้างยังลงน้ำนี่
ซักแล้ว เราก็รักสะอาดเหมือนกัน
เอาวันนี้ก็บอกมีปลาใหญ่
มี
มีปลาใหญ่ด้วยครับพี่น้องเอา
ปลาบึกครับอยู่ประมาณ 4-5 ตัว ไซส์50 60มี
เอา
รอลุ้นกันรอลุ้นกัน รอคอยดู
แล้วคิดว่าเราจะได้ใช่ไหม
ครับ
มั่นใจเอาครับ
ใช่
มั่นใจหน้าตาแต่
ร้อย แต่อย่าถามว่ามั่นใจไหม
มั่นใจ
ไม่เท่าไหร่
เราอยากได้ไหมถามว่าอยากได้
มาเท่าไหร่ครับ พูดยากเหลือเกินมามั่นใจดิ
พูดยากเหลือเกิน ตั้งแต่ได้ปลาบึกพิการมานี่
บ่อไหนได้บ่อไหน
จะกราด ปั่น ไอ้แล้วก็ดึงสู้ตั้งแต่พี่หัวเริ่ม ดึงกันมาเอ้าที่ปลายปลาทำไมหายหางไปไหน
อ๋อเราสู้กับปลาพิการ
ไปซื้อกับปลาพิการเลย
เห็นนะ
แต่ใส่เสื้อตัวนี้เราไม่เคยบวชนะ
รอติดตามรอติดตามครับผม
ยังไม่เคยบวชนะนี่
บ่อก็จะเป็นแบบยาวๆครับยาวๆบ่อประมาณสัก8-9 ไร่ได้อยู่บ้างครับกว้างใหญ่อยู่ครับ แต่เขาว่าโซนนี้จะลึกผมก็เลยว่าจะอยู่โซนนี้ก่อนครับ วันนี้บัตรเท่าไหร่นะ
300 100ครับ
300 100ครับผมพี่น้อง รอดูครับแต่ติ๊กไม่ลงนี่วันนี้
ตติ๊กบวช
แต่ติ๊กไม่ลงนี่
ลงครับ
อ๋อลงครับมา
โอ้ยไม่ลงยังไงมาจากไหล
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับดูกางเกงครับโดดเด่นนะครับโอ้ยไปไหนก็ต้องไปเป็นคู่ครับดู เดินให้เขาดูเฉยๆ เอาไปซื้อบัตรกันแล้วครับไปซื้อบัตรกัน นะครับบ่อก็จะอยู่ข้างๆวัดนี่แหละครับเป็นบ่อของชุมชนนี่แหละ เมื่อคืนก็มีหมอลำพี่น้องรู้อย่างนี้มาแต่เมื่อวานแล้ว ครับ เอาครับ แกตั้งใจเดินให้ผู้คนแตกตื่น โอ้ เอาซื้อบัตรกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวได้ลงกันครับผม
ครับพี่น้อง
เอาละครับตอนนี้ซื้อบัตรแพกันแล้วนะครับทยอยลงกันแล้วครับ ผมจะอยู่ประมาณช่วงกลางๆนี่แหละพี่น้องไม่รู้ปลาจะออกซ้ายหรือออกขวาครับ แต่ที่แน่ๆครับออกมาแล้วครับหนึ่งครับผม นี่ครับออกมาแล้วครับกับอาวทิศเสกครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ
วันนี้เราอยู่กันสองคนอีกแล้วครับผม ช่วงนี้สงสัยเป็นพรหมลิขิตครับไปไหนเจอกันบ่อย
เอานี้จะลองมือถือ
ครับมีเสือกเป็นหยังเห็นนะบ่เรื่องที่ของแหของบ้างครับ
เอาไปแล้วโอ้ยดิ เขา test กันมุมนี้แหละเห็นปลาปุ๊บปุ๊บ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเทสกัน
เขา test กันตรงนี้แหละ
ความเรียบร้อยก็ยังสร้างเถอะดอก
รู้เรื่องตรงนี้แหละ
รู้เรื่องกันตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเพิ่นสิเจ้าน้อยเพิ่นสิไปเก็บไปบวชไปขายหรอก
รอลุ้นครับผม นี่ครับ ฝั่งก็เยอะอยู่ครับฝั่งก็เยอะอยู่ บ่อใหญ่อยู่ครับดูด้วยตาเปล่าคิดว่าน่าจะประมาณ99หรือ10ไร่ นะครับเขาจับเมื่อกี้บอกประมาณ20กว่าไร่อยู่ครับ ใช่ไหม เอา20กว่าไร่อยู่ครับ มันยาวพี่น้องมันยาว เอาดูมุมนี้ครับประชากรหนาแน่นครับ
ใครก็จ้องตรงนี้อ่ะ
<laughs> สงสัย <laughs> ประชากรหนาแน่นนะครับ พอเขา test จะ test มุมนี้เลยถ้าจำไม่ผิดปลาดิรุงตุงตังฉีกแหเซลซะเลยครับโดนขึ้นฝั่งอีก เอาใกล้จะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวพาสำรวจฝั่งนิดนึงครับ
กรรมการไม่คุยครับช่วยยืนคุย
ฝั่งนี้หนาแน่นมากครับ
มันก็ไม่กินเรากันแล้วครับพี่
<laughs> ดอก อันนี้แค่อยู่ใกล้ๆกล้องครับมาดูโซนนี้นะครับ
โอ้
โซนนี้จะเป็นโซนพิเศษครับเพราะเขา test ปลาตรงนี้
วันนี้เสียยอมใจสปอร์ตมาเองเลย
เลยครับเขา test มุมนี้เลยครับนี่ดูครับ
ลองน้อยกินไปที่
อ๋อ หวานกันยังไงพี่น้องหวานคนละ3 ศอกพอครับดิ <laughs> แห12 ศอกหวานกัน2 ศอกพอครับ
เพื่อนี้กำลังถือกับไปครับนั่น
ตรงฝั่งหรือไม่ก็รอคิวกันก็ได้ครับนี่
มันถือกับไป
แน่นตึ๊บเลยครับไปนู่น
ใส่ชุดผู้ยิ่งแล้วนั่น
เอาร้อยเดียวพี่น้องร้อยเดียวครับฝั่ง
ผมมือเห่าถามาทั้งคืนก็ยังทาได้ครับทาแค่ 20 30 นาทีเป็นยังสิทาบ่ได้
คนเยอะจริงๆพี่น้องดูมุมครับ ดูมุมทางนู้นครับ ตอนนี้ครึ้มๆหน่อยครับแสงน้อยครับอาจจะมืดๆนะครับบางมุมอาจจะ ย้อนแสงครับ แต่คนฟังเยอะมาก ผมรอลุ้นมุมนี้แหละครับว่าแหแรกเขาจะหว่านกันยังไงครับ นี่ครับใครจะทับใครใครจะซ้อนใครครับ อาจจะซ้อนกันตั้งแต่แหแรกครับถูกปลาไม่ถูกปลาไม่รู้ครับซ้อนกันไว้ก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวผมรอลุ้นมุมนี้แหละครับ
ครับเดี๋ยว
<laughs> เอาลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้วครับแจ็คจะเอาอยู่ไม่อยู่ เอาทยอยเดินลงมาแล้วครับดูพี่น้อง เอาเดินลงมาแล้วครับมุมนี้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกันนะครับเด้อครับ ถ้าบ่ฟังความเพิ่นสิบ่ให้ปลาพี่ปลาน้องนี่ดีนะครับหนองนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับผู้บ่ได้มาผู้
เอาละทีล
บ่จักครับ
ุกขึ้นเตรียมกันแล้วครับ
ศรัทธาคือความเชื่อนะพี่น้องเด้อครับ
รอแค่สัญญาณครับรอแค่สัญญาณครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันว่าครับผม
ดูความหนานแน่นครับดูความหนานแน่นนะครับ เอา ความมันความตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นครับ
เป็นจะไหนหัวหน้าถ่ายแล้วยกมือผมนะครับ
<laughs> จุดนี้ครับจุดนี้จะวานกันยังไงครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับว่าหัวหน้าถ่ายนายกมือผมนะครับ
เดินลงมาแล้วครับเดินลงมาแล้วครับโอ้โหกองทัพเซียนแหครับ อย่างกับไปรบครับดึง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  เอาแล้วครับเรียงหน้ากระดานเดินไปแล
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว้
ว
เอาอีก5 นาทีครับผมขอพี่ขอน้องอีก5 นาทีครับ
ใครโซนใครใครจะทับใครเอา
ห่างเหไปแล้วครับ5 นาทีก็เกินแล้วครับ
<laughs> เอายังไงครับยังไง ยังไงครับยังไง เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับเปิดแล้วครับจว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอา ขอให้โชคให้หมานทุก
ด
คนทุกพี่น้องเด้อ
ขอให้โชคให้หมานกันทุกคนครับเอาแห่เรกมุมนี้แหละครับเซลซะ เอา ยังครับยังไม่ตุ้มยังไม่ตามครับเอาโดดหนึ่งตัว หนูโดดขึ้นฝั่งครับหวานฝั่งเลยครับจู
ขอให้โชคให้หมานเบิดทุกคนครับ
ผ่านขึ้นบกเลยดูทันไหมเนาะทันไหมเนาะ
เอา
ยังครับยังไม่โดนครับ จะขึ้นทางไหนครับมา ฝั่งนี้ไม่โดนน่าจะเอามุมนี้บ้างครับพี่น้องเดี๋ยวเดินกลับไปที่มุมนี้ครับ
เห็นเป็นไหนครับเพิ่งพ่อผมเพิ่ง
ดูปลานิลตัวแรกครับ ใส่โลเลยครับประมาณโลขีดได้อยู่ครับผม โอ้นู่นยี่สกตัวใหญ่ครับ ประมาณ4 โลได้ครับตัวนี้ เลาะมาดูฝั่งนี้ครับอยู่ใกล้กองอำนวยการครับ
เบิ่งกันซึ่งกันและกันนะครับ
ปลาชอบอยู่ใกล้กองอำนวยการครับ
โอ้ คนหน้าตาดีก็มา
<laughs> ขอบคุณครับผมเอาอีกแล้วมา เราลุ้นกันโซนนี้บ้างครับ มามุมนี้ครับเพราะว่ามุมนี้น้ำลึกนะครับคิดว่าปลาใหญ่น่าจะอยู่มุมนี้แหละครับ ดูครับเซลซะครับเซลซะ <laughs> อ้าว อันนี้ดูคนกันไปก่อนครับ เอายังครับยังไม่มีใครโดนครับมุมนี้ เราฟังเสียงโฮครับก็มองไม่เห็นหรอกไม่รู้ใครจะได้ปลาครับ เราฟังเสียงโฮเอาพี่น้อง เรามองยากมากครับคนเยอะ ยังครับยังครับตัวนี้ยังไม่มีใครได้ปลาเลยครับ อ้าว พี่น้อง รอลุ้นครับปลาจะขึ้นตรงไหนครับ
เป็นจังไงครับ โอ้ยถือของไงล่ะ
อ้าวดูเสื้อแดงนี่ครับเหมือนจะเห็นอะไร
ดันพอดัน
บานๆเมื่อกี้ครับ ปลาหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ ตีน้ำยังตีน้ำอยู่ครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับเป็นปลาอะไรครับเป็นปลาอะไรครับ อ๋อยี่สกหรือเปล่าครับตัวยังใหญ่ เอายี่สกครับยี่สกแล้วก็โหตัวใหญ่อยู่ครับ น่าจะเป็นยี่สกครับ ตัวยาวๆหน่อยครับ อ้าวข้างๆตรงนี้ก็ได้มาเหมือนกันครับ เป็นยี่สกครับยี่สก เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้วครับ ดูไฮไลท์ครับไฮไลท์ช่วงสงกรานต์นะครับชอบสีผมมากครับผม ทั้งทรงผมและสีผม <laughs> หมานไหมครับหมานไหมครับรอลุ้นหน่อยครับ อ๋อยังไม่หมานครับผม เอานู่นครับ เสื้อดำเสื้อดำครับโดนอยู่ครับ โอ้เป็นยี่สกครับยี่สก
ครับสำหรับญาติโยมที่บ่ได้วัดนะครับเนาะ
ส่วนมากจะเป็นยี่สกครับผม
ครับ ให้รักษากฎกติกานะครับเด้อ
อ้าวยี่สกหลายตัวแล้วครับ
ครับคนฟังจะเข้าไป
โอ้นู่นครับอ้าวเจอแล้วครับกางเกง
ห้ามล่าห้ามแก้ครับ
ลาย ปลาอะไรปลดเนาะปลานิลมั้งครับตัวใหญ่ๆอยู่ครับ
แต่มันเกิดความบ้านเรือครับของบ้านชาติใหญ่
อ้าวเหมือนจะโดนปลานิลครับเมื่อกี้
ในกระเป๋าใกล้เคียง
เอาแหเขียวครับแหเขียวครับปลาอะไรปลาอะไรเห็นแวบๆปลานิลหรือเปล่าครับ อ้าวปลานิลตัวใหญ่ครับผม อ้าวมาแล้วครับใกล้ๆตรงนี้ครับนั่น ตัวใหญ่เลยครับยี่สกยี่สก เรียบร้อยครับมา บัตรร้อยเดียวครับร้อยเดียวยี่สกใหญ่ตัวหนึ่งก็
ครับผม ฟังข่าวดีนะครับ
อ้าวคนเยอะมากครับคนเยอะมากพี่น้อง จะพาเดินเลาะไปเรื่อยๆครับฟากฝั่งนี้ ปลาก็เพิ่งเห็นแวบๆนะครับเพิ่งเห็นแวบๆไม่กี่ตัวนะครับ แต่ตัวใหญ่ครับเป็นตัวใหญ่ นะครับเพิ่งได้ใส่กระชังตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดินลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเผื่อตัวใหญ่ๆจะอยู่โซนนี้ เอาครับแน่นมากครับแน่นมาก นี่เขาได้ปลาไหมทางนี้
เขาขึ้นตัวใหญ่อยู่นะ
อ๋อโอ้น่าจะอยู่ในกระสอบนั้นครับ ก็จะมีได้สับๆกันอยู่ครับแต่สับกันแบบห่างๆหน่อยเพราะว่าคนเยอะครับคนเยอะ เอารอลุ้นแพนั้นหน่อยครับเห็นลงไปมุดนะครับลงไปมุด ติดไม้หรือว่าติดปลาหรือว่าอะไรยังไงครับ รอลุ้นหน่อยครับ อ๋อนู่นครับฟากทางนู้น คนละฝั่งกันครับนู่น นะครับเป็น ปลายี่สกครับ ปลาพี่น้องสุดแล้วครับซูมได้แค่นี้แล้วครับ เพิ่งขึ้นนะครับฝั่งนู้นเพิ่งเห็นขึ้นนะครับ ยี่สกครับยี่สก ไกลมากครับ <laughs> เอามาลุ้นแกต่อครับแกลงไปมุด จับปลาหรือว่าอะไรครับไม่รู้ เพราะเราไม่รู้เราจึง จ้องไว้ที่แกครับ โอ้พี่น้องเกือบหลุดเกือบหลุดโอ้ยตกพอดีเลย อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะ อยู่หรือเปล่าครับอยู่หรือเปล่าครับ อยู่ไหมฮะอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้อยู่ครับโอ้ยเกือบหลุดพี่น้อง โอ้ยเกือบหลุดครับ เข้ากระชังพอดี
ไอ้ครับ
พี่น้องถามหาที่ช่างปลาแล้วครับว้า
บอกเป็นพฤติการสั่งมาหน่อยครับ
โอ้ยได้มาตัวหนึ่งครับ ไม่รู้เขาช่างตรงไหนครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้ได้จริงๆครับ แกลงไปงมปลาครับนึกว่าแกงมไม้ครับได้ปลาพี่น้อง เป็นปลายี่สกครับ ยี่สกตัวใหญ่ครับโน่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  อ้าวคุ้มค่ามุดอยู่ครับ นะครับวัด โน่นครับนี่ครับโอ้โห เอา จะเข้าไปแล้วจะเข้าไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาพี่น้องใครได้แต่ละตัวนี่ก็ถือว่า สุดยอดครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ดูครับดูหัวมันครับ ยี่สกครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5 โลนู่นแหละครับ ตัวเบอเริ่มเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้แกก็หว่านเอารังแตนนะครับมีคนบอกว่าเสานั้นมีรังแตนด้วย <laughs> โอ้ยหว่านไปส่งไหนเนาะครับ หว่านเพื่อให้ปลาเข้าครับ
มันมี300-400น้องมันสู่
นั่นครับเมื่อกี้คนที่เขาได้นู่นครับอยู่ใกล้คนใส่กางเกงลายนี่เอง อ้าว จะได้เหมือนเขาไหมเนาะ คู่เฟดไปทางไหนอีกคนหนึ่งไม่รู้ครับ มาดูด้วยดูด้วยโอ้ได้สองตัวแล้ว <laughs> ได้สองตัวแล้วสวัสดีครับผม อ้าวคือหมานแท้ พี่น้องยี่สกโอ้โอ้มันจะกลิ้งมาไหมนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง อยู่ฝั่งครับอยู่ฝั่งแต่ได้ยี่สกมา2
สองตัวพี่น้อง
ตัวแล้วครับ
โอ้โอ้
จับดีๆครับจับดีๆ พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องปลาตัวใหญ่ค่ะ
เนี่ยอยู่ประมาณโอ้โหรุ่นนี้
100 บาท
5 โลนู่นครับผม
อีกตัวหนึ่งอยู่ในกระสอบด้วยพี่น้อง
นะครับ
ผัวเมียกันบ้านี่ ปลาคูนี่
<laughs> เฮ้ยพี่น้องอยู่ฟังครับได้ขอโอ้ นู่นครับมุมนู้นก็ได้ครับ ไอ้ช่างนั้นก็ได้ครับตัวใหญ่ดู อ้าวนอนอยู่นิ่งๆเลยครับตัวใหญ่ๆ พี่น้องเขาบอก FC ครับ FC ต้องถ่ายกันเยอะๆหน่อย <laughs> วันนี้ได้ปลาใหญ่โชว์ด้วยอ่ะ ตัวใหญ่ครับ เอาพี่น้องดู ฝั่งนี้ดูปลาตัวใหญ่ครับตอนนี้จะมาดูคนหวานตัวใหญ่หน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับ โอ้มาได้ไงครับสวัสดีครับสวัสดีมาได้ไงครับ
สวัสดีครับผม นี่ครับผมตั้งใจมาถ่ายแหเหลืองนี่ครับ
ครับซุมยูซุมยุ่ม FC
นานๆจะได้ถ่ายสินะครับจ่าตุ้ยวันนี้จ่าตุ้ยจะทำการหว่านแหให้ดูนะครับ
มายังไงเนาะ
ไม่แตกไม่ได้นะ เอา
นี่ครับ FC ครับ FC ครับ FC
ครับวันนี้จ่าตุ้ยจะหว่านแหให้ดูครับ ครับอีสานโปรดักชั่นครับ พร้อมแล้วไอ้ จวดโอ้โหพี่น้อง โอ้ยแตกใหญ่แท้ อ้าว จ่าตุ้ยได้กี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวพี่
ไหน
ปลาขอน้อย
คนน้อย
ปลาขอน้อยเท่าของตัวเองนี่
ไอ้ยาจริงบ่อันนี้เอามาดูสิ
ได้เอาไปอ่านแล้วมึง
โอ้เท่าของตัวเองน้อยจริงบ่เอามาดูสิ รอลุ้นครับพี่น้องเดินเลาะไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศเนี่ยครับ บ้านเราก็อย่างนี้แหละพี่น้องเซลซะเซลซะ
ไม่ตึกไม่ตักเลยพี่
เอาไม่ตึกไม่ตักครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
<laughs> เอาไม่รู้แล้วปลามันอาจจะนอนนิ่งๆอยู่แล้วก็ได้ มาปุ๊บมาโอ้พี่น้องลุ้นใจจะขาดครับโอ้เอา โอ้ได้ปลาได้เหคนอื่น
ไม่ได้พี่
อ๋อ ไม่มาครับยังไม่มา
ได้ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวก็ต้มใส่น้ำเยอะๆ <laughs> พี่น้อง ผมว่าไม่เชื่อผมไม่เชื่ออ๋อ
เจ้าของตัวเองนี่พี่
โอ้เจ้าของตัวเองโอ้น้อยน้อยอีหลี
โอ้
น้อยหน่อย
ได้แล้ว40 บาท
โอเค
อีก60พี่
เดี๋ยว ต้มใส่น้ำเยอะๆแล้วกัน เอาพี่น้อง
ครับสองตัว
สนุกสนานสนุก แต่ที่ตัวละ10 บาท
ตัว50 บาทสองตัว
นะพี่น้องครับดูครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs> ปูเสือปูสาดครับนั่งดูเลยครับ นั่งดูเขาลงแหจับปลาพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศบ้านๆเราแบบนี้แหละครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ ครับรีแลกซ์พักผ่อนครับผมมาดูลูกดูหลานว่านแห
ดีเบิร์ดสุดทุกคนครับฟังก็คือฟังแพ้ก็คือแพ้ครับ
แล้วครับ ทยอยกลับแล้วครับ นู
ครับจะมันภูมิใจ
้นนะครับ
ครับผม
ขนแพขึ้นกลับแล้วครับ
เป็นอันสวยงามที่สุดครับสำหรับ
ก็หว่านกันไม่นานครับบางคนก็หว่านกันแป๊บเดียวครับ
น้องบ้านชากใหญ่มือนี้ ทางทีมงานก็ภูมิใจทางผู้มา
เดินมาฝั่งนี้เลยครับอยู่ประมาณ <laughs> ช่วงกลางกลางบ่อครับกลางกลางบ่อ
เป็นน้ำใจมากครับมือนี้ มีความสุขสุขทุกคนครับ
ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างครับ เดี๋ยวดูก่อนหันดูกระชังก่อนพี่น้องป๋อโอ้นั่นครับกระชังนั้นครับได้ตัวหนึ่ง ยี่สกใหญ่เลยครับ รุ่นเดียวกันครับยี่สก ดูครับ นะครับไซส์ 4ไซส์ 5นู่นแหละครับผม นะพี่น้องเดินเลาะก่อนเขาบอกว่าแถวนี้ได้ปลา อันนี้ปลาใช่ไหมครับในกระสอบนี่ มีใครได้ปลาไหมเนาะโซนนี้ ได้ไหม ไม่ได้ครับ <laughs> เอาพี่น้องมาช่วงโซนท้ายๆบ่อ มาดูคนครับคนเยอะแยะเลย <laughs> ไม่มีใครได้เลยนะแถวนี้ ไม่มีใครได้ครับ <laughs> เริ่มได้ยินแต่เสียงแล้วครับ เอาเดินมาอยู่ช่วงท้ายบ่อแล้วครับโซนฝั่งนี้ มีคนโอ้โซนนี้น่าจะได้อยู่ครับเห็นมัดกระสอบอยู่ครับ เห็นมัดกระสอบอยู่พี่น้อง อ๋อ นี่ครับได้อยู่ตรงนี้ยี่สกตัวใหญ่ ในกระสอบนี้ก็ปลาป่ะครับ ยะ เอาพี่น้องยี่สกได้อยู่ครับด้านท้าย โบ นะครับเพราะนั้นก็น่าจะปลาครับมัดไว้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นยี่สกครับเห็นได้แต่ยี่สกกัน ยี่สกไซส์ใหญ่ครับไซส์4 โล 5 โลครับ โอ้บ่อยาวเหมือนกันครับพี่น้อง เดินจนหอบเหมือนกันครับ นะครับกำลังปลดครับกำลังปลด ยี่สกครับเป็นยี่สก ยี่สกก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับไซส์4ไซส์ 5เนี่ยครับ แต่ตัวอ้วนๆมากครับ ปลาอื่นยังไม่เห็นนะครับปลานิลเห็น ไม่กี่ตัวเอง ปลดกว่าจะได้ตัวอย่างใหญ่แล้ว ได้กี่ตัวครับ นู่นแกกำลังปลดอยู่นะ รุ่นเดียวกันนะยี่สก รุ่นเดียวกันครับผม เดี๋ยวพาเดินเลาะไปดูฟากนู้นครับมีใครได้ไหม เรามารอลุ้นนั่นนี่ ไม่มีอ๋ออันนี้ก็ช่างใครดิ
ลำดับสองนะครับเว้ย
โอ้นี่ได้ ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง
4
ยี่สกยี่สก ก็จะมีได้คละคละกัน คละแบบห่างๆครับ ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> อะไรไม่ได้สักตัวโอ้วันนี้อุตส่าห์ตั้งใจมาถ่ายพี่สุวรรณนะพี่น้อง หายหน้าหายตาไม่ได้เจอกันนานเลยครับ อุตส่าห์ตั้งใจมาถ่ายแกครับก็ยังไม่ได้สักตัวเลย นู่นครับเพนู่นครับกำลังปลดปลาครับเป็นอะไรโอ้ยี่สกเหมือนกันครับ ฮะยี่สกหรือบึกครับเงี้ยงเงี้ยง
ขณะนี้ก็เวลา 4 โมง
พี่น้องบึ๊บ
ครับผม4 โมง 3 นาทีครับ
ยี่สกครับยี่สก แกลงไปจับปลาหรือเปล่าครับเห็นอะไรบึ้มบึ้มอยู่ครับเมื่อกี้ เห็นอะไรบึ้มบึ้มอยู่ครับแกน่าจะกอดปลาหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ผิดนะครับน่าจะกอดปลานะครับ โอ้เห็นน้ำกระจายน้ำบานอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย ลุ้นกันครับว่าแกกอดแหเปล่าๆหรือมีปลาด้วยครับ ปืดปืดปืดมาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวนี้ก็จะได้จับรางวัลนะครับเรื่องเพราะว่ามาพูดนี่สูสีกันเยอะ
น่าจะมีปลาครับดูทรงแล้วครับโอ้ปลาครับปลาปลาครับ
ได้แล้วครับ
เอาอยู่ไม่อยู่พี่น้องอยู่ไม่อยู่
เอาออกจากกระถุงนะคุณพ่อ
อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ต้องอยู่สิครับต้องอยู่ ปึ๊บ ยังไม่เห็นครับลุ้นลุ้นจน
เอาแต่โตปลาด้วยอีพอ
โอ้อยู่ครับนานยี่สกใหญ่เลยครับ
อย่าเอาแหมาสั่งกันเลยผู้ลูกว่า เออ
ตัวใหญ่อยู่ครับยี่สกครับ อ๋อลงไปฟัดไปเวียงกันอยู่ครับพี่น้อง ดูครับดูครับเดี๋ยวแกกำลังจะโอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวอ้วนมากเลยครับ ครับ ได้เลิกแล้วครับได้เลิกจะปลดแล้วเดี๋ยวได้เห็นตัวชัดๆครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นไม่ชัดครับเห็นแต่หัวไม่รู้ไซส์ประมาณไหนครับโอ้นั่นแหละครับ ต่อกันครับไซส์4ไซส์3ไซส์4
โจกหัวพวกคนไหนอีเมียของเจ้าน่ะคุณมันคือเพิ่งใหญ่เพิ่งเหงาเด้อ
ตัวใหญ่อยู่ครับ กำลังหาทางปลดอยู่ครับหาทางปลด
เขียนให้เพิ่นดีๆลูกหลานเด้อ
ยังออกไม่ได้ เอาดูครับ กว่าจะปลดได้ยากเหมือนกันครับเพราะมันตัวใหญ่ ติดไอ้
4 โล 6ครับ
เงี้ยงครีบมันครับ เอาละครับอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วเอาอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละครับอยู่ใกล้ๆ
อ้าวมาที่หนึ่งนะครับ
ก ล้องมาปลาก็มาครับ
ปลามันชอบกล้อง
ปลาชอบกล้อง
5 โล 1 ขีดครับผม
เอาโอ้ขาดมาดิโอ้
นี่ยังเหมือนไอ้เจ้าเด็กกินได้สอบเลย
เอานี่ครับ ปอด นี่ครับ นี่ครับ นี่พอจะเป็นมือโกได้นะครับเป็นผู้รักษาประตูได้ครับดูครับขนาดปลาดิ้นได้ยังตะคุบอยู่อ่ะ <laughs> นี่ เอา
มาหนึ่งครับที่หนึ่งครับ5
เอา
กิโลครับ
สละเหเลยครับ เหขาด เหผืนนี้สู้ถวายชีวิต รุ่นเดียวกันพี่น้อง รุ่นเดียวกันครับทางนู้นแกยังปลดไม่ได้เลยครับ แกยังปลดไม่เสร็จเลยครับ
มาเบิ่งของใหญ่ของยาวนะครับ
ปลดตั้งนานแล้วล่ะหาทางเข้าทางออกไม่เจออยู่ครับ ไอ้ยะ พอได้ปั๊บมีปากมีเสียงแล้วครับ
จะได้หน่อยได้หลายจะไหนก็ตามนะครับ
เฮ้ยนะ ท้าแข่งแล้วท้าชั่งน้ำหนักกันแล้วดู
กลับมาด้วยใจมื้อนี้พี่น้องบ้านเฮามาด้วยใจเนาะนะครับมาด้วยใจ
ทางนู้นยังปลดไม่เสร็จเลยครับ เอากล้องมาปลามาพี่น้องจะได้พอดีเลย
ทำได้กับร้อยเดียวนะครับพี่น้องบ้านเฮามาต่อกัน
ตรงนี้ก็ได้ปลาครับนี่ อยู่ในกระสอบครับน่าจะเป็นยี่สกเหมือนกันครับ
พอปานมันกอกนะครับพอปานครับ
เอาเดินมาจนถึงมุมนี้แล้วครับผม
บ้านดอนกอกเนาะ
พี่น้องได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งทางครับ
นะครับเป็นบ้านใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่นะครับเป็นแบ่งเป็นสองหมู่บ้านครับผม
ครับ ก็ได้คละคละกันนี้เลยครับ แต่ว่าเป็นยี่สกตัวใหญ่
ถ้ามาเอารางวัลเด้อเด้อ
โซนนี้
ครับ
น่าจะไม่ค่อยได้เลยครับ
ครับอย่าอายอย่าอายถอย
ดูมุมสูงนะครับ ตอนนี้ก็ยืนรอปลาบ้อนกันแล้วครับ รอดูปลาบ้อน ว่าปลามันก็
อยู่ในกลางหนองบ่ท่านเอาขึ้นมาครับใจเย็นๆครับยังบ่ทันถึง 5 โมง
ห่างแล้วครับเงียบแล้ว นานๆจะเจอตัวหนึ่งครับ นานๆจะเจอตัวหนึ่งครับแต่ว่าเป็นปลาไซส์ใหญ่ไซส์สวยครับยี่สก
4 โล 4ครับผมตัวนี้
ผมเดินได้เกินครึ่งบ่อนิดนึงพี่น้อง นะครับ
น้ำ
ก็เงียบแล้วนะครับ บางส่วนก็ทยอยกลับกันแล้วครับ
ที่สองนี่มี 5 โลอยู่ครับ5 โล 1ครับมาที่หนึ่งเดียวนี่
ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้อง นะครับมาไกลครับวันนี้มาไกล เดี๋ยวรอติดตามบ่อต่อไปครับบ่อนี้ได้สนุกได้มันครับส่วนมากจะเป็นยี่สก
ครับผม
นะครับเป็นยี่สกนะครับก็เป็นบัตรราคาชาวบ้านครับ
คนเดียวว่าง่าย
300 100
ป้าเจ้าขึ้นมาของไงครับผม
เดี๋ยวรอติดตามบ่อต่อไปพี่น้องบ่อนี้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ